ฉะนั้นเวลานักเรียนผ่านไปห้องไหนที่ไม่มีคนอยู่แต่มันเปิดทิ้งเอาไว้ นักเรียนก็ช่วยกันปิดนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟพัดลมอะไรเงี้ย ไม่มีคนอยู่แต่เปิดทิ้งไว้ช่วยกันปิด แล้วจะเข้าเรียนทุกห้อง หลังจากเลิกใช้แล้วออกจากห้องก็ปิดซะนะ ได้เป็นการช่วยประหยัดทางหนึ่ง นะ
น้องเขาเปล่าน้องเขาต่อยน้องทุบน้องจนเข้าห้องไอซียูอ่ะ
อ่ะอย่างตารางอัตราค่าไฟเข้าใจแล้วนะ
ไม่รู้ดิ
มีใครถามไหม
พี่ตินอะ
ตารางหนึ่งส่วนตารางสองนี่เขาเริ่มที่ร้อยห้าสิบหน่วยแรกเลย
ทะเลาะกับน้อง ก็ทะเลาะกับน้องน้องเขาจะไอเนี่ย ทะเลาะน้องเขาจะดู
ร้อยห้าสิบหน่วยแรกที่ปรับแปดสิบสตางค์
พี่ตินจะดูพี่มากน้องจะดูการ์ตูน
แล้วก็สองร้อยห้าสิบหน่วยต่อไปก็หน่วยละสองบาทกว่า
แต่ไม่รู้นะว่าตายไม่ตายพี่กูบอกไว้
โอเคแล้วนะ อ่ะอันนี้คือส่วนแรก อ่ะ ส่วนที่สองที่เขาเก็บกับเธอ เก็บค่าไฟเธอ ค่าบริการรายเดือนนะ ค่าบริการรายเดือน ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกินร้อยห้าสิบหน่วยจะเสียแค่แปดบาทสิบเก้าตังค์ แต่ถ้าเกินร้อยห้าสิบหน่วยจะเสียสี่สิบบาทเก้าสิบตังค์ ยัง แต่ ในใบแจ้งค่าไฟ ในใบแจ้งค่าไฟเขาจะไม่เสียว่าค่าบริการรายเดือน เขาจะไปรวมกับอัตราค่าไฟฟ้าเป็นค่าไฟฟ้าฐาน